Asahi The Crimson Blade เกมนี้จะเป็นเกมแนว Action RPG ที่เน้น gameplay ที่เร้าใจ ตื่นเต้น มีธีมเป็นญี่ปุ่น Dark Fantasy โดยเกมนี้จะถูกพัฒนาด้วย Unreal Engine 5 พร้อมทั้งโชว์ความเป็น Next Gen ภายในเกม ผ่าน Nanite Virtualized Geometry System ของ Unreal Engine 5 ทำให้ได้ภาพกราฟิกที่สวยงดงามสมกับความเป็น Next Gen เนื้อเรื่องและ setting ของเกม เกมนี้จะดำเนินเรื่องอยู่ในญี่ปุ่นยุคเซนโงคุ ยุคแห่งความแตกแยกในญี่ปุ่น เราจะได้รับบทเป็นอาซาฮิซามูไรฝีมือฉกาจและด้วยดาบที่เต็มไปด้วยเลือด จึงได้รับสมญานามว่านักดาบสีชาด แต่วันหนึ่งเขาตัดสินใจที่จะเลิกจับดาบและมาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยา ทว่าความฝันนั้นก็ต้องพังลง เมื่อเขานั้นโดนกล่าวหาว่าได้ทำการฆ่าล้างหมู่บ้านผู้บริสุทธิ์และเป็นสายเลือดปีศาจ เป็นที่มาของฉายาฆ่าไม่ตายทำให้เขานั้นต้องโทษประหาร แต่ในจังหวะที่กำลังจะโดนประหารนั่นเอง โชกุนอาชิกางะก็ได้ปรากฏตัวขึ้น พร้อมยื่นข้อเสนอที่จะทำให้หลุดพ้นจากโทษประหาร โดยภายในข้อเสนออาซาฮิจะต้องไปที่แดนปีศาจเพื่อยึดแคว้นกลับมา อาซาฮิจึงจำเป็นที่จะต้องกลับมาทำให้ดาบเป็นสีชาดอีกครั้ง เพื่อที่จะได้พ้นโทษ และจะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยา พร้อมยังต้องตามหาบุคคลที่ใส่ร้ายเขาอีกด้วย Gameplay เกมของเราจะเป็นเกมที่เน้นให้ผู้เล่นต้องใช้reflex และสมาธิในการเล่นค่อนข้างมาก การควบคุม ผู้เล่นสามารถกด WASD เพื่อเดินไปยังทิศทางต่างๆ ได้ โดยหากกด WASD ธรรมดาจะเป็นการวิ่งเบาๆ แต่หากกด Control ค้าง พร้อมกับกด WASD ไปด้วย จะเป็นการลด speed เพื่อเปลี่ยนเป็นการเดินแทน การ dodge และการกลิ้งหลบ การ dodge สามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Space Bar 1ครั้ง พร้อมกด WASD เพื่อเลือกทิศทางที่จะ dodge โดยหากกด dodge ในจังหวะที่ศัตรูโจมตีมาผู้เล่นจะไม่ได้รับ damage การกลิ้งหลบสามารถทำได้โดยการกดปุ่ม Space Bar 2ครั้ง พร้อมกด WASD เพื่อเลือกทิศทางที่จะกลิ้งหลบ โดยหากกดกลิ้งหลบในจังหวะที่ศัตรูโจมตีมา ผู้เล่นจะไม่ได้รับ damage เช่นเดียวกับการ dodge และยังเป็นการถอยไปตั้งหลักได้อีกด้วย เนื่องจากการกลิ้งหลบสามารถใช้ในการเคลื่อนที่หลบได้ไกล การบล็อกและ parry การบล็อกในเกมนี้จะทำได้โดยการกดคลิกขวาค้าง หากปล่อยจะหยุดการบล็อก โดยหากศัตรูโจมตีมาในระหว่างที่เรากำลังบล็อก damage ที่รับจะลดน้อยลง แต่ค่าพลังกายของผู้เล่นจะเพิ่มมากขึ้นแทน การ parry ทำได้โดยการกดบล็อกให้ตรงกับจังหวะที่ศัตรูโจมตีมา หากทำได้ศัตรูจะเสียหลัก และเปิดช่องว่างให้เราเข้าไปฟันเพื่อลดเลือดศัตรูได้ เลือดและค่าพลังกาย ภายในเกมนี้ศัตรูและผู้เล่นจะมีเลือดและค่าพลังกายอยู่ โดยหากเราโจมตีโดนศัตรู เลือดของศัตรูจะลดลง และเมื่อเลือดลดลงจนถึงศูนย์ศัตรูก็จะตาย โดยหลอดเลือดจะแสดงเป็นหลอดสีแดงเหนือหัวศัตรู แต่การโจมตีศัตรูเพื่อให้เลือดลดในเกมนี้นั้น สามารถทำได้ยากมาก เนื่องจากเมื่อเราโจมตีโดนศัตรู ศัตรูจะทำการบล็อกเราอยู่ตลอดทำให้การโจมตีให้เลือดลดนั้นเป็นไปได้ยาก จังหวะที่ผู้เล่นสามารถโจมตีศัตรูให้เลือดลดได้นั้นจะมีแค่ 2 จังหวะ คือจังหวะหลังจากศัตรูโจมตีเสร็จแล้ว และจังหวะหลังจากที่ผู้เล่น parry ได้สำเร็จ นั่นจึงทำให้เกิดระบบค่าพลังกายขึ้นมา ค่าพลังกายจะแสดงเป็นหลอดสีเหลืองใต้หลอดเลือดของศัตรู โดยเราจำเป็นจะต้องเพิ่มค่าพลังกายให้เต็ม เมื่อเต็มแล้วผู้เล่นจะสามารถสังหารศัตรูได้ภายในดาบเดียว ทำให้ศัตรูนั้นตายไปโดยทันที โดยค่าพลังกายจะลดลงเรื่อยๆ หลังจากเพิ่มแล้ว และความเร็วในการลดจะขึ้นอยู่กับเลือดของศัตรูด้วย หากเลือดมากจะลดเร็ว หากเลือดน้อยหรือใกล้ตายจะลดช้า โดยค่าพลังกายจะเพิ่มได้จาก 3 วิธี คือ 1. การโจมตีศัตรูโดนแล้วเลือดลด หากโจมตีศัตรูโดนแล้วเลือดลด นอกจากศัตรูจะเลือดลดแล้ว ค่าพลังกายก็จะเพิ่มเช่นกัน แต่จะเพิ่มไม่มาก 2. การโจมตีศัตรูแล้วศัตรูบล็อก โดยปกติเมื่อเราโจมตีศัตรู ศัตรูจะบล็อกการโจมตีของเราตลอดอยู่แล้ว จึงเป็นการเพิ่มค่าพลังกาย 3. เป็นวิธีการเพิ่มค่าพลังกายที่ดีที่สุด การ parry หาก parry สำเร็จ ค่าพลังกายของศัตรูจะเพิ่มเป็นอย่างมาก ทำให้ค่าพลังกายของศัตรูเต็มได้เร็ว และจะทำให้สามารถปลิดชีพศัตรูได้ภายในดาบเดียว แต่ก็ต้องระวัง เนื่องจากหาก parry พลาด เราก็จะได้รับ damage มาเต็มๆ ทำให้ผู้เล่นต้องตัดสินใจในจังหวะต่างๆ จังหวะไหนควรเข้าไปฟัน จังหวะไหนควร dodge หรือกลิ้งหลบ จังหวะไหนควรบล็อก จังหวะไหนควร parry ทำให้ gameplay ในเกมนี้นั้นต้องใช้ความคิดและ reflex ในการ parry ไม่สามารถเข้าไปโจมตีศัตรูแบบฟันแหลกได้ และ logic ค่าพลังกายก็จะถูกใช้กับผู้เล่นเหมือนกัน หากค่าพลังกายของผู้เล่นเต็ม ผู้เล่นจะกระเด็นและ stun ไปพักหนึ่ง โดยค่าพลังกายของผู้เล่นจะเพิ่มก็ต่อเมื่อโดน damage หรือบล็อกตามที่กล่าวไปข้างต้น Stealth เนื่องด้วยในเกมนี้จะเน้นให้ผู้เล่น parry ศัตรูทำให้การเผชิญหน้ากับศัตรูหลายตัวนั้นทำได้ยากมาก เกมจึงมีระบบ Stealth ที่ให้ผู้เล่นสามารถย่องเพื่อไป takedown ศัตรูจากด้านหลังได้ เป็นการลดจำนวนศัตรูลงเพื่อให้ผู้เล่นเล่นได้ง่ายขึ้น ไม่รู้สึกยากจนเกินไป แล้วมาผจญภัยในแดนปีศาจกันใน Asahi The Crimson Blade